นมจีนที่เหลือแล้วกินแล้วเหลือแล้วก็ดอกไม้ขวดน้ำแบบนี้นะคะ
ค่ะพวงมาลัยแบบนี้นะคะพวงมาลัยที่เราไหว้พระ
มาปลูก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้เราจะมาใช้ประโยชน์จากพวงมาลัยที่เราใช้ไหว้พระแบบนี้นะคะ เราจะใช้ริบบิ้นของเขานะคะ ไปทำที่แขวนที่แขวนกระถางนะคะ โดยเราจะใช้ตะกร้าขนมจีนแบบนี้นะคะ กับพวงมาลัยนี้นะคะ ตะกร้าขนมจีนกับพวงมาลัยนี้ ไปทำปลูกเขาฤาษีกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะทำการตัดตัดดอกไม้ที่แห้งๆนี้ออกก่อนนะคะ ตัดดอกไม้แห้งๆนี้ออกนะคะ แล้วเราก็ดึงอันนี้ออกนะคะ ดึงดอกไม้ที่เราไม่ได้ใช้นะคะ เราจะใช้เชือกกับริบบิ้นนะคะ เราจะใช้เชือกกับริบบิ้นแบบนี้นะคะ เรามีของที่เหลือใช้แล้วก็มาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ แบบนี้นะคะ เราก็ดึงอันนี้ออกค่ะ แล้วก็ดึงดอกไม้ออก ก็จะเหลือแบบนี้นะคะ ก็จะเหลือแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเอาส่วนริบบิ้นกับเชือกนี้นะคะ ไปผูกกับตะกร้าขนมจีนแล้วเราจะไปหาเขาฤาษีมาปลูกในตะกร้าขนมจีนกันเราก็จะใช้ริบบิ้นที่เราตัดที่เราตัดออกแล้วนะคะ ที่เราตัดดอกไม้ออกแล้วแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้เชือกตรงหางนี้นะคะ มาร้อยเข้ากับตะกร้านะคะมาเข้ากับตะกร้าแบบนี้นะคะ ทั้งสองข้างนะคะ ทั้งสองข้างซ้ายกับขวาแต่ดูให้ฝั่งตรงข้ามกันนะคะ ดูให้เป็นฝั่งตรงข้ามกัน พอเราเอาห้อยแฝงก็จะได้ balance กันนะคะนี่ค่ะ พอได้ตรงนี้แล้วนะคะ เราก็หงายตะกร้าขึ้นนะคะ แล้วเราก็มามัดมัดข้างบนนี้นะคะ มัดข้างในนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้ที่แฝงตะกร้าน่ารักน่ารัก โดยใช้ประโยชน์จากของที่เหลือใช้นะคะ โดยใช้ประโยชน์จากของที่เหลือใช้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมัดแบบนี้นะคะ ได้แล้วนะคะ เราก็จะได้ที่แขวนโดยใช้ริบบิ้นที่เหลือใช้แบบนี้นะคะห้อยเป็นตะกร้าแบบนี้นะคะแล้วเราก็ไปหาเขาฤาษีที่ยาวๆนะคะ ที่ต้นยาวๆแบบนี้นะคะ อันนี้ที่เราปลูกไปกับกล้วยไม้แบบนี้นะคะ ที่เราพาดไว้แบบนี้หางเขาก็ยาวมากเลยแหละค่ะ ยาวมาอยู่ข้างล่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะตัดหางของเขาฤาษียาวๆนี้นะคะ ไปใช้ในการปลูกกับตะกร้าเราก็เก็บมาแล้วพอประมาณแบบนี้นะคะ
ขนมจีน
เก็บเขาฤาษีที่หางยาวๆนะคะ หางยาวๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาปลูกไว้ในตะกร้าขนมจีนที่เราทำพวงห้อยไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เราก็ไปเก็บเขาฤาษีนะคะ มาร้อยนะคะ มาร้อยตรงช่องตะกร้าแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะวนไปเรื่อยๆนะคะ วนจนครบของวงตะกร้านะคะ เราก็จะปลูกเขาฤาษีในตะกร้าขนมจีนแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ถ้าเราไม่มีอะไรเราใช้กรรไกรได้นะคะ แต่ถ้าเรามีไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ ก็สามารถใช้ได้ค่ะ เราก็จะใส่เขาฤาษีเข้าไปแบบนี้นะคะ ใส่แบบนี้นะคะ จนครบเลยนะคะ จนครบ จนครบรอบของวงตะกร้านะคะ ครบรอบวงตะกร้าขนมจีน เราก็พยายามใส่ให้เป็นฝั่งตรงข้ามกันนะคะ เราใส่ฝั่งซ้ายแล้วก็มาใส่ฝั่งขวานะคะ เพื่อจะได้ balance นะคะ นี้เราใส่ฝั่งฝั่งด้านหลังมาแล้วนะคะ แล้วก็มาใส่ฝั่งด้านหน้านะคะ นี่นะคะ เราก็ใส่แล้วก็เอากรรไกรนำร่องนิดนึงนะคะเอากรรไกรนำร่องให้เขาลอดเข้าไปอีกฝั่งด้านในของตะกร้านะคะ แล้วเราก็ดึงเขาออกมาฝั่งฝั่งด้านในแบบนี้นะคะ เพื่อให้เขาอยู่ในห่วงของตะกร้าให้ได้แบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะได้เป็นพวงแบบนี้นะคะ ถ้าตรงไหนดูบางไปนะคะ เราก็แซมให้ครบได้นะคะ แล้วก็เอา ขาวฤาษีมาแซมเพิ่มได้นะคะ ค่ะ เราก็เอาดอกไม้นะคะ มาแต่งไว้บนตะกร้าแบบนี้นะคะ โดยเอาปลายของลวดนะคะ ปลายของลวดนะคะ ใส่ไว้ในรูตะกร้าทั้งสองข้างเลยนะคะ ทั้งสองข้างแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็ มัดด้านล่างเลยนะคะ มัดด้านล่างเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่อีกหนึ่งฝั่งนะคะ ใส่ทั้งสองด้านเลยนะคะ แล้วก็ใส่ทั้งสองด้าน ใช้แบบเดียวกันเลยค่ะ แล้วก็เอาปลายลวดนี้นะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ ใส่เข้าไปในช่องรูตะกร้าแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ตะกร้าขนมจีนที่แต่งด้วยดอกไม้ขวดน้ำแบบนี้นะคะ ปลูกเขาฤาษีสวยๆ แล้วก็ใช้ของที่เหลือใช้นะคะ เป็นวัสดุที่ ที่เราเหลือใช้นะคะ เราใช้ริบบิ้นของที่มาลัยไหว้พระแบบนี้นะคะ ก็มาทำที่ห้อยแขวนต้นไม้ได้สวยๆเลยละค่ะ ค่ะ นี่นะคะ เพื่อนๆเราใช้ประโยชน์จากของที่เหลือใช้ตะกร้าขนมจีน เชือก เชือกริบบิ้นนะคะ ที่มาลัยไหว้พระที่เหลือ แล้วก็ดอกไม้จากขวดน้ำ แล้วก็มาปลูกต้นไม้แบบนี้สวยๆ ไว้แต่งสวนได้อีกหนึ่ง อีกหนึ่งมุมเลยนะคะ ค่ะ เพื่อนๆคะ คลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนเลยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ